คันเอาบ่วงมาตักกันนาเกียรติพี่น้อง คันใส่ซ้อนหลายมันก็นี่เบิ่งซ้อนมันน้อย <laughs> ครับสวัสดีครับพี่น้องสวัสดีพี่น้องสุขูสุคนนะครับเนาะพ่อพ่อกับผมนะฮะพี่จานะครับนะกับไม่ต้องอย่างมากมายดอกพี่น้องมื้อเนี่ยมาพี่น้องมาเป็นมีกะทิครับผม นะเป็นมีกะทิบ้านๆนะครับ นะน้ำยากะทิ <laughs> เป็นมีกะทิพี่น้องเคยกินมีกะทิป่ะ แต่ว่ามันมีลูกชิ้นพร้อมนะเป็นลูกชิ้นเนื้อนะครับผมบอกไว้ก่อนครับแซ่บครับผม สลัดผักกับเฮามื้อนี้กับ รวมมิตรสลัดครับผมบอกว่าจะเป็นสลัดแก้วนะครับสลัดคอสแล้วก็สลัดธรรมดานี่แหละนะครับ บ่รู้ว่ามันสิเข้ากันบ่นะพี่น้อง <laughs> แต่สิ่งที่มันเข้ากันนะครับก็คือเป็นตัวนี้นะครับเป็น เขาเอิ้นว่าเป็นอันหัวปีพี่น้องนะครับแต่ว่ามันได้มาแค่นี้นะไม่ต้องเอียงมากมายนะพี่น้องเนาะมาเอาผักไว้นี่ก็แล้วกัน โอ้ยส่งหกกันเอามือนะพี่น้องเอ้ย มามามา จวดลวดบานเนี่ย อืม มีกะทิหอมหอม อืม แซ่บ ขอลองสลัดแก้วกันแล้วกัน อืม สลัดแก้วก็เป็น รสชาติอีกแบบนึง สลัดคอส สลัดธรรมดาไปนะ รอมันความแตกต่างนะพี่น้องนะ ถามว่ากิน อันนี้มันจะฉุนกว่าตัวนี้ แต่ตัวเนี้ยผมมักกินสลัดตัวเนี้ยสลัดคอส แซ่บ คำนี้ไปเลยครับผม อืม นะพี่น้อง ถ้าพี่น้องเอาปีมากินกับนะครับพี่น้องอย่าเอาไปวางไว้แบบนี้ครับผม นะพี่น้องอย่าเอาปีไว้ไว้แบบนี้นะต้องเอาเบยลมไว้นะครับต้องเอาเบยลมไว้แบบนี้ เป็นอย่างพี่จ้าคือบ่อยากให้เอาไว้มองแบบนี้เลยดิเนี่ยเอาไว้แง่ๆกันนะเสีย โมเป็นอย่างนี้พี่น้อง มันสิอับปี <laughs> ปีมันสิอับมันก็เลยกินบ่แซ่บครับผม <laughs> เอาเราอย่างมากมายนะพี่น้องอืม อืม ผมว่าขาดอย่างเดียวนะขาดบักนาว ถ้ามีบักนาวมาใส่เนี่ยโอ้ ผมลืมบอกบรรยากาศ <coughs> บรรยากาศหลังค่ายก็พี่น้องนะ อืม กระรอกกระแตนะ เต็มอยู่ อืม บ่ต้องใส่มันดอกทิชชู่น่ะ ดูง่ายกินง่าย <laughs> ก็บ่ต้องอย่างมากมายนะพี่น้องนะ ข้างหลังข้างหลังผมเนี่ยเป็นป้านะ เป็นป้าเลยแหละ ตรงนี้เป็นสะพาน อืม สะพานข้ามน้ำพี่น้อง นะเพราะมีคลองน้ำอยู่ โอ้ มีกะทินะมีกะทิเป็นแซ่บนะพี่น้อง สรุปผมแซ่บผักสลัดอันนี้นะ บรรยากาศสุดยอด คันเอาบ่วงมาตักกันนาเกียรติพี่น้อง คันใส่ซ้อนหลายมันก็นี่เบิ่งซ้อนมันน้อย <laughs> ปีกล้วยนะครับมันจะเข้ากันมากเลยนะกับเมนูมีกะทิ พี่น้องเราไปกินบ้าง นะ ส่วนทางอื่นไม่รู้ว่าจะกินกลับบ่นะแต่ว่าส่วนทางผมเนี่ยอันนี้สุดยอดครับผม ถามว่ามันฝาดปะมันฝาดแต่ว่า เวลาเขากินเนี่ยจับลงไปเนี่ย เนี่ย อ่าถั่วแซ่บ นะ เมนูนี้บ่แม่นเมนูข้าวปุ้นนะพี่น้องบอกไว้ก่อน แต่พี่จ้าก็อะไรพี่น้องนะไม่ต้องเอียงมากมายหรอกครับผม โอ้ ผมแซ่บสลัดคอด ผมบอกไว้เลย ปกติผมจะไม่ค่อยได้กินดอกผักสลัดเนี่ย เพราะส่วนมากเขาเจ้าขายน้ำห่าง มันหาซื้อยาก บ่ซื้อแล้วขี้ข้านขี่รถไปแหละอืม ส่วนมากผมจะได้กินสลัดอันเนี้ย สลัดอันนี้มีทุกมีทุกหมอกทุกบอลพี่น้องนะครับอยู่บ้านผมก็มี ยายเพิ่นจะปลูก ยายข้างบ้านเพิ่น มาคำสุดท้ายแล้วกันพี่น้องมา เอา บ่แม่นอย่างนี้ก็ที่คำสุดท้ายมันเบิด มันเบิดซ้ำนี่ <laughs> อืม เดี๋ยวลูกชิ้นสองหน่วย <laughs> บ่ต้องอย่างมากมายหรอก บ่ให้เหลือ <laughs> เอาล่ะพี่น้องสำหรับมื้อนี้เป็นเมนูง่ายๆเป็นเมนูที่หากินได้ทั่วไปนะครับบ่รู้ว่าทางอื่นเพิ่นจะ อ่า เพิ่นจะเฮ็ดแบบเดียวกันบ่นะครับเมนูนี้เป็นเมนูมีกะทิเด้อพี่น้องเด้อ นะเป็นเมนูมีกะทิ แซ่บๆครับผม นะขาดอย่างเดียวขาดบักนาวสำคัญละนะครับก็คันมีบักนาวคือจบเลยนะครับแต่ว่าผักนะครับผมเอามาสามอย่างคือผมมาทดลองเมืองว่ามันแต่ละผักเนี่ยมันคือมีรสชาติแบบไหนนะครับก็คือสลัดแก้วสลัดคอสเนี่ยผมบ่ค่อยได้กินดอกนะครับเคยกินอยู่แต่ว่ากับบ่ค่อยได้กินแบบว่าเอามาเอามารวมกันในที่นะนะครับ ก็เลยมามื้อนี้ก็เลยได้โอกาสนะครับก็ได้เป็นเป็นสามสลัดก็เลยเอามาลองกินเมืองกะสรุปแล้วนะ ผมในความรู้สึกของผมนะ สลัดคอสแซ่บที่สุดนะครับมันจะกรอบแล้วมันจะบ่มีกลิ่นนะครับมันจะหอมมันจะหวานพี่น้องแต่ว่าตัวเนี้ยก็คืออยากกินแห้งกว่าตัวนี้นะเนี่ยนะครับแต่ว่าตัวเนี้ยมันจะกรอบกว่าตัวนี้นะพี่น้องไม่ต้องเอียงมากมายหรอกนะเอ้า เนี่ย <laughs> โอ้นี่พี่น้องนะครับผักกับผักงามๆนี่แหละนะไม่ต้องเอียงมากมายดอก เอ้า สุดท้ายก็นะครับนะเพียงแค่กด subscribe กดไลค์กดแชร์ครับผมก็ถือว่าเป็นผู้สนับสนุนนะครับ ให้กับพี่จ้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วไม่ต้องอย่างมากมายนะครับนะพี่จ้าต้องขอบคุณครับผม นะครับขอบคุณผู้ที่รับชมผู้ที่ติดตามผู้ที่ให้กำลังใจกันและกับผู้ที่ให้กำลังใจกันทุกช่องทางนะครับนะขอบคุณหลายๆครับผมขอบคุณจากใจจริงนะพี่จ้าบ่มีอย่างตอบแทนพี่น้องดอกนอกจากคำว่าเสียงหัวเราะความแซ่บความม่วนความซื่นความเฮความฮาพี่น้องบ่ต้องอย่างมากมายดอกโอเคเนาะพี่น้องเนาะเอาสำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวพี่จ้าที่ขอตัวจากลาพี่น้องเพียงเท่านี้ละแล้วกลับมาพบพ้อกับพี่จ้าคือเก่านั่นแหละนะครับว่าพี่จ้าจะมีเมนูอหย่างมานำเสนอให้พี่น้องได้รับชมได้อื่นน้ำลายได้แซ่บได้ม่วนได้ซื้อนำคือเก่านะผมสำหรับคลิปนี้ไม่สิ้นแล้วครับสวัสดีครับผม
Mi alma te llama, quiere en mi cama. Quiero amarte, dulce niña. Dame tus besos, mírame a los ojos, júrame tu amor.